วันนี้ท่านผู้ชมโชคดีมากค่ะ เรามาที่จังหวัดเชียงราย ได้มีโอกาสมากราบนมัสการหลวงพ่อพบโชคติสาวังโสนะคะ กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ อยากจะทราบความเป็นมาของวัดนิดนึงค่ะว่าวัดห้วยปลากั้งแต่เดิมก็บอกเป็นวัดร้าง แล้วทำไมถึงแบบได้แบบงดงามขนาดนี้คะหลวงพ่อ
ก็วัดห้วยปลากั้งตั้งอยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วก็สถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่เราพบเห็นกันตรงนี้ก็คือพบโชคธรรมเจดีย์เป็นเจดีย์รูปทรงเก้าชั้น ซึ่งสามารถเดินขึ้นได้เป็นศิลปกรรมและประติมากรรมร่วมสมัยของพุทธคริสต์อิสลามฮินดูและซิกไทยจีนฝรั่งแขกปนกันอย่างลงตัว
ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ภายในวัดเนี่ยยังมีคลินิกที่เรียกว่าคลินิกพบโชคด้วยเกิดจากอะไรคะคุณหลวงพ่อ
คลินิกพบโชคด้วยแรงบันดาลใจจากที่วัดเนี่ยได้มีเด็กกำพร้าและคนชรารวมกันแล้วประมาณห้าร้อยคนซึ่งเราใช้ต้องใช้บริการรักษาพยาบาลบ่อยๆฉะนั้นเราจึงมีกำเนิดเกิดคลินิกขึ้นมาโดยมีอาสาสมัครที่เป็นแพทย์และพยาบาลเข้ามาช่วยเรานอกจากเรารักษาพยาบาลเด็กกำพร้าและคนชราแล้วเรายังรักษาพยาบาลให้กับคนในชุมชนคนผู้ใช้บริการและนักท่องเที่ยวต่างมาใช้บริการที่คลินิกพบโชค พร้อมๆกันนั่นเอง
พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวตามหลวงพ่อไปดูคลินิกพบโชคกันดีกว่าค่ะ ภายในวัดห้วยปลากั้งไม่เพียงปรากฏสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่สร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้เข้ามาเยือนด้วยความสวยงามของสิ่งก่อสร้างที่แปลกตาเท่านั้นที่นี่ยังมีคลินิกพบโชคที่บริการตรวจฟรีในการรักษาดูแลเบื้องต้นจากทีมอาสาสมัครแพทย์และพยาบาลที่ร่วมสร้างบารมีกับพระอาจารย์พบโชค
ลุงวันนี้เป็นอะไรมา
เออวันนี้อายไม่ค่อยสบาย หายใจไม่ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยคล่อง นี่ต้องหามาหาหมอหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อเอาดีแล้วเดี๋ยวเราเอาพยาบาลหมอเราดูแลนะเดี๋ยวเอายาไปกินแล้วเดี๋ยวให้หมอเขาดูแลเดี๋ยวก็หายแล้ว
ครับขอบคุณมากหลวงพ่อครับ
อ่า อ้า ว งบประมาณนี้ ก็เป็นงบประมาณจากการบริจาคของคณะศรัทธาผู้ร่วมกันเห็นว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่แท้จริงก็ร่วมกันบริจาคมาบางคนก็เอายามาให้บ้างบางคนก็บริจาคด้วยทรัพย์บ้างบางคนก็ให้เครื่องมือมาบ้างซึ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คณะแพทย์และพยาบาลผู้ ทำการสำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมกันบริจาคทรัพย์หรือบริจาควัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในสถานพยาบาลหรือคลินิกแห่งนี้ก็ติดต่อได้ที่วัดห้วยปลากั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด และในโอกาสวันนี้ก็ ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับสถานพยาบาลหรือคลินิกแห่งนี้ ก็ท่านที่เจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอำนวยอวยพรให้ให้ท่านให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เสนียดจันไรอุปสรรคใดๆจงมลายหายสิ้นคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาดั่งแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเทอญ